สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นแต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ100 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับ สามารถที่จะโทรหาผมได้เลยนะครับพูดคุยกันได้ทั้งวันนะครับเพื่อนนะครับแต่ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่รับความสะดวกนะครับ เราก็มีอีกช่องทางนะครับเพื่อนนะครับนั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับเพื่อน ซึ่งลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไป ได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนสามารถที่จะนะครับเข้าไปศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ไม่เช่าหาเนี่ยไม่ว่าอะไรนะครับเพื่อนนะครับไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรนะครับ ศึกษากันไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อมีสักรายการนะครับที่ตรงใจเพื่อนๆนะครับ ก็ทักแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับเพื่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับถูกคอถูกใจกับแอดมินท่านใดนะครับเคยเป็นลูกค้าประจำกันนะครับ ก็เข้าไปต่อรองราคากันได้เลยนะครับเพื่อนนะครับซึ่งนะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเพื่อนสามารถที่จะนะครับ ใช้บริการเก็บปลายทางก็ได้นะครับใครที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ก็ ใช้บริการเก็บปลายทางได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาศึกษาร่วมกันนะครับซึ่งคลิปนี้ ใครที่ไม่ได้ชมนี่ถือว่าพลาดเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับวัตถุมงคลต่างๆนะครับเริ่มจากนี่เลยนะครับเพื่อนนะครับ ผมก็นะครับบุกมาจนได้นะครับเพื่อนนะครับ ที่เห็นแบบนี้นี่เอาให้เพื่อนๆเดานะครับ ให้เดาในใจก่อนนะครับเพื่อนนะครับนั่นก็คือนะครับ มีดใบครูนะครับอันนี้คือมีดต้นแบบนะครับเพื่อนนะครับ เป็นมีดใบครูนะครับซึ่ง เมื่อปี 60 นั้นนะครับ จะมีการสร้างมีด 8 รอบนะครับเพื่อน นะครับ แล้วก็นะครับรู้สึกว่ามวลสารของผู้ที่สร้างเนี่ยเขาจะจัดเต็มมากนะครับ จัดเต็มกันมาเลยนะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนี่นะครับมีอยู่ ในทีมนั้นมีหลายคนนะครับแล้วก็มีอยู่เพียง มีอยู่สักคนนะครับที่ ไปพูดอะไรนี่แหละนะครับเข้าหูหลวงพ่อนะครับเข้าหูพระอาจารย์เอนะครับประมาณว่า นะครับเขาบอกว่า มีดของหลวงพ่อเนี่ย นะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แหละแต่ว่านะครับก็ยังศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่า ของเขานะครับเพราะว่า8รอบเนี่ยจัดเต็ม นะครับไม่ว่าจะเป็นมวลสารต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนี่อันนี้เป็นการเข้าใจผิดนะครับหรืออาจจะเป็นการพูดเล่นนะครับ มันมีต้นเหตุนั่นเองนะครับอาจจะเป็นการหยอกล้อกันพูดเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้หลวงพ่อท่านก็บอกว่านะครับมีดของท่านดีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนี่ นะครับก็จะมีพุทธคุณ มากน้อยไม่เท่ากันก็จริงแต่ว่ามีพุทธคุณแน่นอนนะครับ ใช้ได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ดังนั้นหลวงพ่อท่านก็เลยให้ดำริ นะครับสร้าง มีดที่เกี่ยวกับเป็นพวกใบครูนะครับอาจจะไม่เป็น อาจจะมีการพูดคุยกันในบรรดาลูกศิษย์ก่อนนะครับอยากให้หลวงพ่อท่านสร้างมีดดีๆ ขึ้นมาใช้นะครับก็คือ นะครับ เป็นประมาณว่าพวก ที่ตอกยันครูนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่นะครับต้น เหตุของการ ทำมีดใบครูก็ นะครับ ก็มีจากตรงนั้นด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับเพื่อนนะครับแต่จริงๆแล้วนี่ ลูกศิษย์ ก็คือลบเล้าให้หลวงพ่อท่านสร้างอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับมีดใบครูเนี่ยเพราะมันยังไม่เคยมี นะครับในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ได้ว่าจ้างช่างนะครับ ทำขึ้นมานะครับให้เป็นมีดตัวอย่าง นะครับก็เลยจากมีดตัวอย่างเนี่ยกลายเป็น มีดต้นฉบับไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนเห็นลายนี้ ก็จะนึกถึงมีดไตรมาสปี 60 นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับนี่นะครับลายเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีมีดด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณขนาด9นิ้วนะครับอันนั้นสร้าง9เล่ม นะครับซึ่งผมเห็นแล้วนะครับราคามันสูงมากนะครับ ผมก็ เลยพลาดนั่นเองนะครับก็จะมีคนฟิตสู้เช่นกันนะครับผมก็กะว่าเดี๋ยวผมอีกสักหน่อยผมจะไปจีบมานะครับก็ นะครับเขาเอาไปแล้วนะครับ อันนั้นก็จะเป็นลายเหมือนกันนี่เลยนะครับแต่เป็นขนาด9นิ้วแล้วก็ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับสร้างทั้งหมด เพียง นะครับสร้างทั้งหมดเพียง9เล่มนะครับแต่เล่มนี้นะครับเป็นมีดใบครู เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นต้นแบบด้วยนะครับ แล้วผ่านพิธีนี่เยอะมากนะครับเพราะว่าตอกเสาห้าด้วยนี่ก็ผ่านพิธีทั้งเสาห้านะครับทั้ง นะครับวันเกิดหลวงพ่อทั้งไตรมาสนะครับเรียกว่าเสกกันแบบสุดๆเลยนะครับจำนวนการสร้างนะครับเพียง10เล่มเท่านั้นนะครับ นี่คือ10เล่มในโลกนะครับนี่คือ10เล่ม ที่ลูกศิษย์ใครที่มีเขาหวงมากนะครับ อันนี้ผมก็ตามจีบมาจนได้นะครับเพราะว่าพี่ท่านนี้นี่ จริงๆท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรนะครับแต่ว่าพอดีจะเอาเงินไปทำ เกี่ยวกับ สวนอะไรประมาณนี้ครับมีสิ่งปลูกสร้างเหมือนเป็นรีสอร์ทเล็กๆของเขานะครับก็นะครับพี่ท่านนี้ก็นะครับ ก็เลย ทักผมมานะครับเพราะว่าผมเคยเช่าเขาไปเยอะมากนะครับเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็เช่ามาเรื่อยๆเขาก็เลย สัญญานะครับอันนี้คือสัญญาลูกวิชานะก็ถ้าพี่ดูคลิปนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่นะครับมีสัจจะนะครับก็คืออะไรที่ผม อะไรที่เอามาโชว์ผมเนี่ยผมทักไปผมบอกว่าผมอยากได้นะครับพี่เขาก็จะรับปากว่าบอกว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยจะทักมาแล้วก็ทักมาจริงๆนะครับ แทบจะทุกชิ้นนะครับผมเอามานี่ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนนะครับแต่แบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับอันนี้คือนะครับ สาเหตุของการสร้างมีดใบครูเนี่ย มันมีหลายปัจจัยนะครับเพื่อนแต่เหตุปัจจัย ที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ก็อันนี้แค่เป็นหนึ่งส่วนเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายส่วนนะครับเพื่อนที่ทำให้เกิดมีดใบครูขึ้นมานะครับก็แล้วแต่นะครับสาเหตุได้บ้างก็นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือนะครับลูกศิษย์ลบเล้าให้หลวงพ่อท่านสร้างนั่นเองนะครับ สร้างมีดใบครูให้ลูกศิษย์เอาไปใช้นั่นเองนะครับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นี่ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วมีดของพี่นี้ส่วนใหญ่จะเปิดคมมานะครับเพื่อนนะครับนี่นะครับ อันนี้ไม่มีราคานะครับบอกผ่านคลิปนะครับก็คือ นะครับยังไม่เปิดราคานั่นเองนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้นี่ มีไตรมาสเนี่ยผมก็ไปจีบพี่ท่านนี้แหละมานะครับ หลายๆรุ่นที่ผมไปจีบมานี่มีแต่เด็ดๆเลยนะครับเล่มนี้ก็คือเล่มสุดท้ายที่พี่เขาเอาไว้ใช้นะครับ แล้ววันนี้เขาปล่อยมานะครับผมก็จะเอามาดูแลต่อนั่นเอง นะครับก็คือ พี่ท่านนี้ท่านก็เมตตานะครับก็คืออันนี้ถือว่าเป็นของรักของหวงเลยนะครับดังนั้นนี่นะครับขออนุญาตนะครับผ่านคลิปนะครับก็คือยังไม่เปิดราคานั่นเอง นะครับเพื่อนนะครับก็จะเอาไว้ดูเป็นนะครับอัดคลิปเดี๋ยวเอามาอัดเผยแพร่บารมีเดี๋ยวผมได้ข้อมูลที่มันดีที่มันแน่นกว่านี้นี่ผมจะ เอามา อัดคลิปอีกรอบนะครับ รู้สึกว่ามันจะ มีรอยลงเหล็กจานที่ใบนี่เต็มไปหมดนะครับ เป็นเขาเรียกว่า พระการสอดมนนะครับ เป็นยันพระการสอดมนหรือยัน มหาการหรืออะไรพวกนี้ยันกันปืนยันอะไรพวกนี้นะครับก็คือลงไว้แทบจะ คือเอาง่ายๆเลยครับครบเครื่องนั่นเองนะครับ ครอบจักรวาลนะครับก็คือ แล้วก็นะครับมวลสารก็สุดๆทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่มีตัวอย่างแค่ตีมาให้หลวงพ่อดูนะครับ แต่เป็นมีด ต้นแบบ ใบครูนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมนี่ตื่นเต้นมากนะครับรอคอยมากเลยนะครับที่ว่าจะมาถึงแล้วก็มาถึงผมก็รีบ อัดคลิปทันทีนะครับต่อไปก็จะเป็นอีกเล่มนะครับของพี่เขานะครับอันนี้ก็ ไม่มีราคาเช่นกันนะครับ ขอไว้ คลิปนี้เลยนะครับขอผ่านคลิปนะครับคือไม่มีราคานะครับ ถ้าแต่ว่าพี่เขามีเยอะนะครับผมเห็นหลายเล่มอยู่ ถ้ามีเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมจะแบ่งให้นะครับแต่เล่มนี้ผมเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วไม่ว่าจะเล่มนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างจะสวยกว่าจะดีกว่าอะไรยังไงก็ช่างนะครับผมจะแบ่งให้นะครับเล่มนี้ก็คือผมจะเก็บนั่นเองนะครับ ถ้าได้เล่มที่สวยกว่าดีกว่าผมก็ปล่อยนะครับเพราะว่า ก็คือผมจะ คือรับปากว่าจะปล่อยนั่นเองนะครับแต่ให้มีเล่มที่2ก่อนนะครับ พิเศษก็คือนี่ครับ มีตะกรุดทองเหลืองจานมือ ด้วยนะครับ แล้วก็จานที่เนี่ยครับรอบนี้นะครับลงเหล็กจานเป็นลายมือหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้ก็มีลายเซ็นลายมือหลวงพ่อเช่นกัน นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลงเหล็กจาน รอบนี้เช่นกันนะครับเป็นลายมือหลวงพ่อทั้งสิ้นนะครับอย่างมีดใบครูเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นี่เป็นพระอาจารย์เอนะครับ เป็นพระอาจารย์เอนะครับจะลงนี่ครับจะลงแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กจานนะครับอันนี้ก็เป็นพระอาจารย์เอนะครับ ลงรอบนี้เลยนะครับ คือลงเยอะมากนะครับคือแบบเรียกว่าแบบยันอะไร ที่ดีๆเนี่ยอยู่ในใบมีดรุ่นนี้หมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็หลวงพ่อท่านก็จานนะครับเมตตาจานให้นะครับ ก็รอบนี้ได้มา3เล่มนะครับแบ่งเล่มนี้นะครับเป็นปี61นะครับ พี่ท่านนี้จะชอบเปิดคมมานะครับก็ไม่ได้คมมากนะครับแต่ก็รู้ว่าเปิดคมมานะครับ แล้วก็สภาพสวยนะครับที่เห็นออกเป็นคราบเหลืองนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเขาจะใช้วิธีการ พ่นแลกเกอร์นะครับเพื่อกันสนิมนั่นเองนะครับมีดเดิมๆทุกอย่างนะครับแล้วผมก็เจอบ่อยมากนะครับที่พ่นแลกเกอร์กันสนิมนะครับอันนี้ก็ เป็นวิธีการรักษาใบมีดแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดนะครับเพื่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนอันนี้เล่มนี้ผมแบ่งนะครับปี61เนี่ยผมยังแบ่งได้อยู่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามีดปี60เนี่ย ต่อโคโตพะรุ่นแรกเนี่ยไปไกลแล้วนะครับดังนั้นนี่61เนี่ย นะครับเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ดีแล้วก็น่าใช้ที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็มี2เล่มให้แบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ นี่เลยนะครับมีดขนาด5นิ้วปี63นะครับเป็นรุ่นที่นิยม นะครับในปี63ก็จะมีนะครับที่นิยมก็คือเสา5ปี63นะครับ มีดวันเกิดหลวงพ่อปี63แล้วก็มีดวางศิลาฤกษ์ศาลา100ปีนะครับปี63แล้วก็มีดไตรมาสปี63แล้วก็ คุณพระป่าปานปี63นั่นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นมีดหลักๆนะครับ นี่ก็คือ นะครับ วางศิลาฤกษ์ศาลา100ปีนะครับมวลสารหลักๆเนี่ยนะครับเป็นของวัดสร้างนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นของวัดสร้างมีต่อโคดพัด99นะครับแล้วก็ มี หมายเลขที่สันมีดนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งเป็นของทางวัดสร้างนะครับแต่มวลสารที่ใบมีดเนี่ย ล้วนแต่เป็นของดีของพิเศษนะครับ คุณป๋องสุพรรณเนี่ยได้เอาทั้งเหรียญคณาจารย์ต่างๆที่คุณป๋องไปสร้างไว้ จากหลายๆเกจินะครับแล้วก็ทั้งบล็อก แม่พิมพ์ต่างๆที่ทำลายแล้วนะครับซึ่งได้ผ่านการปลุกเสกมาทั้งหมดนะครับ นำมาหลอมรวมเป็นใบมีดนะครับดังนั้นนี่ นะครับใบมีดจึงมีความ นะครับเข้มขังศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่นิยม มากๆในตอนนั้นนะครับมีดเปลี่ยนมือนะตอนนั้นนี่ ถือว่าเป็นมีดที่ราคาพุ่งสูงแล้วก็แรงที่สุดนะครับนั่นก็คือรุ่นนี้นั่นเองนะครับมีคนหา นะครับมีคนตามเก็บอยู่นะครับ น่าจะถ้าเอาถึงความเด็ดจริงๆเนี่ยนะครับรุ่นนี้น่าจะเด็ดสุด ในบรรดามีดปี63ทั้งหมดนะครับวางศิลาฤกษ์ศาลา100ปีนะครับจำนวนการสร้างเพียง500เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับก็มีมาแบ่งปันอีกหนึ่งเล่มนะครับเพื่อนใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับอย่างของดีของหายากนะครับก็คือ นี่ครับไม้พยุงนะครับ มีดปากกาไม้พยุงปี60นะครับต่อโค้ดพัดแบบนี้นะครับ กลายเป็นตำนานไปแล้วครับมีดปี60นะครับมีดที่ตอก โค้ดวัดจะเป็นทางการรุ่นแรกนะครับก็เล่มนี้ก็นะครับลูกค้าประจำนะครับก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาโชว์อีกรอบนะครับเป็นไม้พยุงนะครับ สวยงามมากนะครับใครมี ก็ดีใจด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะปล่อยทักมาเลยนะครับผมรับเช่าอยู่แล้วนะครับมีดเก่าๆพวกนี้นะครับ ผมมีเก็บอยู่ น่าจะเล่มหรือ2เล่มนี่แหละครับดังนั้นเนี่ยผมจึง นะครับเปิดแบ่งแน่นอนนะครับอันนี้มีเข้ามาอันนี้สวยนะครับสวยกว่าที่เล่มที่ผมเก็บอีกนะครับเพื่อนนะครับก็คือเข้ามาปั๊บเนี่ยผมก็เปิดแบ่งทันทีนะครับ หรือจะเป็นนี่นะครับของหายากนะครับก็คือ7นิ้วปี63นะครับทรงปีกุ้ง นะครับลายหน้าเกี้ยวแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่าหายากมาก นะครับ เพราะว่าต้นปี63เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะ เป็นเหมือน62 61ก็คือมีดใหญ่เนี่ยมันจะหายากแล้วก็แพง นะครับจะมีน้อยนะครับอย่าง7นิ้ว9นิ้วนี่ถ้าจะนับเล่มได้นะครับ แต่ที่มาเยอะเนี่ยมาเยอะจนตอนช่วงที่คน เขาไปต่อแถวเอามีดนะครับเพราะว่าปี63เนี่ย ก่อนกลางปีขึ้นมาเนี่ยมันดังดังมากนะครับวัดห้วยด้วนเป็นดังมากเลยครับเรื่องมีดนะครับดังนั้นนี่ นะครับจึงมีการจัดสร้างมีด9นิ้วอะไรพวกนี้ออกมาเยอะพอสมควรนะครับแต่ไม่ใช่ต้นปีแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นโค้ดต้นปีแบบนี้นี่เพื่อนบอกเลยว่าหายากมากนะครับ ทรงปีกุ้งนะครับแล้วก็ลายหน้าเกี้ยวนะครับโค้ดต้นปีนะครับสายสิญจน์ในวิธีเดิมๆนะครับเขาก็พันมาให้แบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับแล้วอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนี่นะครับ มีดด้ามกระดูกฝากระดูกนะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นมีดที่ออกในวาระวันเกิดหลวงพ่อนะครับ ตอนปี 63 นั่นเองนะครับ เขาเรียกว่านะครับมีดรำวงนะครับทำไมถึงเรียกมีดรำวงนะครับ ที่มาที่ไปผมก็สืบเสาะมานะครับผมเคยฟังคำนี้มานานแล้วผมก็ไม่ได้ถามนะครับ นี่นะครับเป็นด้ามกระดูกฝากระดูกนะครับแล้วก็จะมีเป็นลายนะครับเพื่อนอันนี้ไม่ใช่รอยจานหลวงพ่อนะครับเรียนไปก่อนแต่จะเป็นลายของมีดแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับที่ด้ามก็มีนะครับมองผิวเผินนี่ดูเหมือนงานะครับสวยงามมากแล้วก็ราคาเปลี่ยนมือเมื่อก่อนเนี่ยแพงมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ไม่ได้ราคาตกอะไรแต่ ช่วงนี้ก็มีคนเอามาปล่อย ดังนั้นนี่ผมก็ได้มา2เล่มนะครับในราคาที่ย่อมเยานะครับดังนั้นนี่ นะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับ ที่เขาเรียกมีดรำวงนะครับก็คือ เขาเตรียมจัดงานวันเกิดหลวงพ่อนะครับก็คือ เขามีการหารำวงไว้แล้วแล้วก็เขาเรียกว่าเหมารอบรำวงเนี่ยนะครับก็จะ มีบัตรรำวงให้นะครับใครที่จะช่วยค่ารำวงก็ นะครับสมมติว่า 1,000 บาทแบบนี้นะครับ ก็จะซื้อบัตรไว้แล้วก็ นะครับ ไว้เหมารอบรำวงเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปจ้างรำวงนั่นเองนะครับเพื่อนดังนั้นนี่พอโควิดแล้วนะครับ จึงถูกยกเลิกทั้งหมดนะครับงานต่างๆงานรื่นเริงต่างๆถูกยกเลิกไปทั้งหมดนะครับดังนั้นนี่นะครับบัตรรำวงนะครับ ก็จ่ายเงินไปแล้วนะครับทำยังไงนะครับดังนั้นในทางวัดจึงทำมีดนั่นเองนะครับทำมีดเพื่อสมนาคุณเจ้าภาพรำวงนั่นเองนะครับเขาเลยเรียกติดปากกันว่ามีดรำวงนะครับ นี่นะครับที่มาของมีดรำวงนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เป็นต่อกรรมการนะครับอันนั้นสร้างน้อยนะครับอันนี้สร้าง999เล่มนะครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกเลยว่าแพงมากนะครับ เช่าหากันแพงมากครับตอนปี 63 เนี่ยเป็นมีดที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับ โค้ดพัด99เนี่ยจะตอกแปลกๆนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะตอกมามันจะเหมือนเป็น ส่องแล้วจะเป็นเหมือนพัด98นะครับแต่ไม่ใช่นะครับก็คือ รับประกันแท้ตลอดชีพแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับหมายเลขจะเป็นหมายเลขอาราบิกนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับ อันนี้ได้มาจากลูกศิษย์วัดโดยตรงนั่นแหละนะครับเขาก็ ไปหากับคนที่เก็บไว้นะครับเอามาแบ่งปันให้กับผมนะครับ สาริกาหอระฆังหายากเล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อัดคลิปส่งท้ายนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับสวยงามมากนะครับหายากมากนะครับ สาริกาหอระฆังนะตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหอฉันหอระฆังครับ8รอบเสา5ไตรมาสมหาการนะครับ มหาบารมีอะไรพวกนี้นี่ต่างๆนี่ของปีลึกๆนี่หายากหมดเลยนะครับโอกาสที่จะเจอนี่น้อยมากนะครับ แล้วก็ตะกรุดนะครับตะกรุดยันกรอบเพชรรุ่นแรกนะครับยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ กล่องก็ไม่ยังดีอย่างนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับเพื่อนนะครับ พวกเราก็ยังมีเบี้ยแก้อีกด้วยนะครับก็ยังเหลือ นะครับให้แบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ หรือจะเป็นมีดปากกานะครับปี 64 ต่างๆนะครับรวมทั้งมีดวัดเขาล้อนะครับเพื่อนนะครับก็จะมีแบ่งปันนะครับนี่ครับเบี้ยแก้นะครับสวยงามเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับเราก็จะมีนะครับวัตถุมงคลดีๆนะครับของดีๆของหายากที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ดูจากคลิปใครอาจจะไม่ได้เจอจากใครนะครับอาจจะได้ดูจากคลิปของผมนี่แหละนะครับดังนั้นก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับให้มีกำลังใจในการอัดคลิปกันต่อไปนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนะสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม